เสริมจมูกผู้ชายไม่ใช่เรื่องแปลกครับ แถมยังเพิ่มความมั่นใจให้อีกด้วยครับ จะกี่กล้องก็เข้ามาเลยฮะ ก่อนที่ผมจะเสริมจมูกเนี่ย จมูกมันมีความสั้นแล้วก็เอียงไม่มีมิติ มันทำให้เวลาผมรับงานถ่ายแบบมันไม่ค่อยมั่นใจครับผมค้นข้อมูลมาเยอะพอสมควรเหมือนกันครับ เพราะมันเป็นครั้งแรกของผมนะ จนมาเจอที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W ครับ ส่วนเทคนิคที่ผมใช้คือการเสริมจมูกแบบ open แล้วก็รองปลายด้วยกระดูกอ่อนหลังหูครับผม คุณหมอมีความเข้าใจในโครงสร้างจมูก แก้ไขปัญหาได้ตรงจุด ดีไซน์เคสต่อเคส ออกแบบทรงได้เข้ากับรูปหน้ามากๆครับ ชอบมากครับ ตอนนี้ผมก็เสริมจมูกมาได้ สอง ปีแล้วครับ happy มากครับผม ใช้ชีวิตง่ายมาก แล้วก็งานเข้ามาเยอะแยะมากมาย โอกาสในชีวิตมากขึ้น ทุกอย่างก็ดีขึ้นครับผม ไม่ว่าจะลุคไหน จะหล่อเท่หรือเนี้ยบเป๊ะ จมูกก็มีมิติครับ เสริมจมูกผู้ชายไม่ใช่เรื่องแปลกครับ แถมยังเพิ่มความมั่นใจให้อีกด้วยครับ เดี๋ยวนี้ผมมั่นใจขึ้นฮะ จะกี่กล้องก็เข้ามาเลยฮะ ทำทั้งทีต้องทีเดียวจบครับ เสริมจมูกที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W ครับ